ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วเหรอคะ
ตอนนี้คิวที่สองร้อยหกสิบค่ะ ถ้ายังไม่ได้เรียกก็นั่งรอจ้ะ
ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดจะเข้าพบคุณหมอต้องติดต่อตรงไหนก่อนเหรอคะ
กดบัตรคิวหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้กดบัตรคิวต้องไปกดก่อนนะคะ อยู่ตรงหน้าประตูอะค่ะ
ที่อยู่ข้างโต๊ะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วเหรอคะ
ตอนนี้คิวที่สองร้อยหกสิบค่ะ ถ้ายังไม่ได้เรียกก็นั่งรอจ้ะ
แล้วห้องน้ำไปทางไหนเหรอคะ
ห้องน้ำทางนู้นค่ะ ตรงป้ายสีแดงตามไปเลยค่ะ
ถ้าจะไปชั้นสี่ต้องขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคะ
ลิฟต์ชั้นสี่ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนเหรอคะพี่
ก็ตามป้ายอะค่ะ
พี่คะแผนกอายุรกรรมไปทางไหนเหรอคะ
คะ แผนกอายุรกรรมใช่ไหมคะ ขึ้นบันไดเลื่อนทางนี้ได้ค่ะ อยู่ชั้นสองนะคะ แล้วก็ไปถึงนั่งรอได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีพยาบาลอีกท่านหนึ่งมาเรียกค่ะ
พี่คะการเงินไปทางไหนคะ
ค่ะ การเงินเดี๋ยวลงบันไดเลื่อนด้านหน้าได้เลยนะคะ อยู่ชั้นหนึ่งค่ะ อยู่ข้างกับบันไดเลื่อนเลยค่ะอ่ะคุณป้า คุณป้าจะไปไหนคะ
ไปแผนกสูติอะหนู ป้าจะไปหาหลาน
คุณป้าเดินไหวไหม ไหวไหมเอ่ย ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวหนูให้เขาเอารถเข็นมาให้เนาะ แล้วก็ไปส่งคุณป้าที่แผนกสูติเลย เอาไหมคะ
รบกวนด้วยนะหนู
โอเคเดี๋ยวหนูเรียกรถให้นะคะ นั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอโทษแทนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ไปใช้บริการโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเขาห้ามถามอ่าไม่มีกฎนี้ไงแบบไม่ได้มีประกาศออกมาชัดเจนในกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ย พวกเราก็เลยไม่รู้ คือหนูไม่ได้ไปโรงพยาบาลรัฐบ่อยแต่ว่าขอโทษแทนด้วยนะคะ เพราะว่าหนูแบบเป็นคนเล่นคอนเทนต์นั้นนะเนาะหนูก็ไม่รู้ว่ามันถามไม่ได้นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเกิดมาจะยี่สิบปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะครบวันเกิดอายุยี่สิบเต็มแล้ว ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันห้ามถามอะไรเงี้ยแบบแบบห้ามถามหรือไม่ควรถามอะไรเงี้ยไม่รู้เพราะว่าไม่เคยมีใครบอกแบบนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าหนูกราบขอโทษแทนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ไปใช้บริการโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าพวกเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันไม่ควรถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือพวกเราไม่ได้อาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะเพราะเรามีบ้านเป็นของตัวเองเนาะพวกเราไม่ได้นอนโรงพยาบาลพวกเราก็เลยไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนลิฟต์อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ไม่รู้เพราะว่าอย่างบางทีป้ายอย่างเงี้ยค่ะป้ายลิฟต์อย่างเงี้ยก็ไปอยู่ตรงซอกหลืบเลยเล็กๆเล็กมากเล็กเหมือนเอามาให้แม่มึงอ่านอะไรเงี้ยพวกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยหาไม่เจอก็เลยต้องถามเนาะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ถามก็แปะป้ายไว้เลยว่าห้ามถาม หรือไม่ก็ เขียนขั้นตอนบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดจะมาติดต่อเนี่ยต้องทำอะไรบ้างกดบัตรคิวตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขียนให้มันชัดเจนไปเลยเขียนตัวใหญ่ด้วยนะอย่ามาเขียนตัวเล็กป้ายให้จิ๋มมดเนี้ยโดนด่านะมึงคือโรงพยาบาลรัฐบาลบางที่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงนะก็คือเหมือนคนอยู่ตรงกลางตึกใช่ไหมแต่ป้ายไปอยู่ตรงซอกหลืบอ่ะแล้วก็บางทีป้ายก็ไปอยู่อีกมุมนึงมุมที่ที่พวกกูไม่เดินไปอะค่ะเป็นมุมที่แบบแม่บ้านเก็บของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือแบบไม่มีใครเห็นหรือแบบมีป้ายไว้ก็เป็นป้ายอันเล็กๆอย่างที่บอกไว้เหมือนเอาไปให้พ่อให้แม่มึงอ่านอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็เลยงงก็เลยต้องถามอะไรเงี้ยอย่างบางทีคนแก่มันก็แบบไม่ทันได้มองอะไรอย่างเงี้ยนะก็นิดนึงนิดนึงก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจแบบว่าโดนถามคำถามเดิมเป็นร้อยร้อยรอบในวันเดียวอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยเข้าใจเห็นใจเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกไปแนะนำหนูว่าอันนี้ work นะคะก็คือทำป้ายอันเบลอเบล่าไว้เลยแล้วก็ติดไว้เลยว่าขั้นตอนการเข้ารับรักษามีอะไรบ้างก็เขียนเอาไว้เลยหนึ่งทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไรสี่ทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วเรื่องคิวถ้าไม่อยากให้ถามเรื่องคิวก็โชว์ป้ายคิวเลยค่ะว่าถึงที่เท่าไหร่แล้วมีอีกอันนึงค่ะนี่อยากจะนำเสนอมากๆเลยก็คือมันเหมือนเป็นการ add ไลน์แล้วก็เป็น ไลน์ Official อะค่ะแล้วก็เหมือนเวลาเราพิมพ์ถามอะไรไปแล้วก็ bot มันก็จะตอบมาให้เราเพราะว่าเราตั้งค่าไว้ใช่ไหมคะถ้าเกิดไม่อยากให้ถามเยอะก็ให้คนเฒ่าคนแก่สแกน add ไลน์ไปเลยนะคะเวลาเขามากับลูกหลานอะไรเงี้ย เขียนป้ายบอกไว้เลยว่ามาถึงแล้วกดบัตรคิวอยากรู้อะไร add ไลน์แล้วพิมพ์ถามในไลน์อะไรประมาณเนี้ยก็ก็บอกเขาไปเลยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นการแบบถามเร็วตอบเร็วหรือไม่ก็จะเป็น feel แบบคำถามที่พบได้บ่อยอ่ะถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะคะก็ลองดูอะไรอย่างนี้ลองทำดูนะคะ ทำได้ไหมคะไม่น่าได้เพราะว่าบริการดีๆยังทำไม่ได้เลยอันนี้ไม่น่าได้น่าจะยากเกินไปงั้นกลับไปใช้แบบเดิมค่ะก็คือติดป้ายไว้เหมือนเดิมอันนี้ work สุด